โยนเหรียญอธิษฐานเข้าเครื่องยนต์ของเครื่องบินเงอหญิงชราชาวจีนรายหนึ่งสร้างปัญหาจนเที่ยวบินจากเซี่ยงไฮ้ต้องเดินทางล่าช้าตั้งหลายชั่วโมง หลังเกิดไอเดียกระฉูดโยนเหรียญเข้าไปในเครื่องยนต์ของเครื่องบินเพื่อขอให้โชคดี หญิงชราวัย แปดสิบ ปีรายเนี้ยได้โยนเหรียญเก้าเหรียญเข้าไปในเครื่องยนต์ของสายการบินไชน่าเซาเทิร์นเที่ยวบินที่ ซี แซด สามแปดศูนย์ ขณะที่เธอกำลังขึ้นเครื่องบินแม้ว่าจะมีเหรียญเพียงแค่หนึ่งเหรียญที่เข้าไปในเครื่องยนต์ ทว่าเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องอพยพผู้โดยสารเกือบ หนึ่งร้อยห้าสิบ รายลงจากเครื่องที่กำลังจะบินสู่กวางโจวเพื่อให้ช่างซ่อมบำรุงเข้าไปตรวจสอบความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเครื่องยนต์หญิงชรารายนี้ได้เดินทางมาพร้อมกับครอบครัว คุณยายได้อธิบายขณะถูกจับว่า ยายก็แค่อยากจะอธิษฐานขอให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยนะนะ ค่ะคุณยาย